ตอนนี้นะติงตึงบัวตีปลาทอกว่าแท้แล้วก็เนี่ยถึงอะไรละเอียด เก็บของใส่ใน ไอ้ดึงเกิดข้อมูลบางอย่าง ตัวได้แล้วตัวบงบัวเรา ปลาเข้า แล้วก็ทุ เลยครับ นี่น้องปลาทอกว่า ทุเดิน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 
จำ ไอ้กูนโนจีบงไอ้กูนนมปลาก็มาแล้ว
อืม
นวอลอแบบหน้านะจัดแบบหน้า
อืม
จำจัดบืนเองก็ลอยใกล้ดีกว่า ท่อเลอะท่อเตียงท่อนั่นด้วยเป็นบอกเลยจำนวนที่ กันเปียเรานะดูพืชเปียเราคือก็ปัญญาถึง นะ ท่อยีเรียบว่าตะยี รถแซงเอาบื้นเอาดันสนับ รถไก่แซงเอาบื้น เรื่อม อ่านแจง
โย เป็นการเดินกูนะ
ไอ้ทกเหรอ
ตะวันหน้า แมนตะวันหน้า จำ ไอ้กูนโนจีบงไอ้กูนนมปลาก็มาแล้ว
อืม
นวอลอแบบหน้านะจัดแบบหน้า
อืม
จำจัดบืนเองก็ลอยใกล้ดีกว่า
ฮันนั้นคือกองทอที่เราบ้านแล้วฮันนั้นคือ ทอเชาะอันนั้นแอโจ อันที่อันนั้น ว่าอันไอ้พวกเกิดกองทอแล้วอันนั้น ไอ้กลัวมันแน่แล้วก็อันนั้นแทนทอไอ้เกิดกองทอติดกว่า ที่ตรงทอ
อันนั้นก็ยำลำบากท่อบ่
อืม